ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดร้อยเอ็ดอันสง่างามและสมพระเกียรติยิ่งซึ่งขณะนี้ท่านทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำขบวนมายังบริเวณพิธีณวัดท่างามตำบลห้วยแอ่งอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามเพื่อประกอบพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับจังหวัดมหาสารคามแล้วครับ แสดงความเคารพธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ในโอกาสที่จังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยท่านทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำขบวนธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดมีกำหนดส่งมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติทั้ง เจ็ดสิบสอง ธงให้กับจังหวัดมหาสารคามในวันนี้ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้อัญเชิญธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นประจำจุดตั้งธงบนเวทีขอกราบเรียนเชิญครับ ผู้เชิญธงแถวที่หนึ่ง ขวาซ้ายหัน เฉียงธง หน้าเดิน เชิญธง อึบ อึก ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน ผู้เชิญธงแถวที่สอง ขวาซ้ายหัน เฉียงธง หน้าเดิน เชิญธง อึก อึก ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน ผู้เชิญธงแถวที่หก ขวาซ้ายหัน เฉียงธง หน้าเดิน เชิญธง อึก อึก ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน เสร็จสิ้นพิธีในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้นำขบวนอัญเชิญธงตราสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดออกจากบริเวณพิธีเพื่อจะดำเนินการตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ ขณะนี้ท่านประธานและผู้ร่วมพิธีพร้อมแล้ว ขออนุญาตเข้าสู่ลำดับพิธี ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ในพิธีเชิญธงตราสัญลักษณ์กิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดมหาสารคาม วันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดท่างาม ตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมือง มหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โดยนายวิบูลย์แววประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธี
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยผู้บริหาร ส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มาพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในโอกาสมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนี้ รัฐบาลได้ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสฤษดังสมพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เหล่าประสงค์นิกรชาวไทย ตราบจิรัฐิติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ผู้เชิญธงแถวที่หนึ่ง ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน
ซ้ายอัน ท่าทง ยกธง ขวาซ้ายอัน หน้าตัด
ผู้เชิญธงแถวที่สอง ขวาซ้าย
ท่าธง ยกธง ซ้ายอัน หน้าตัด
ผู้รับธงแถวที่สามขวาซ้ายหัน หน้าเดิน
ซ้ายอัน ห้าหก ยกหก ซ้ายอัน ห้าอัน
ผู้เชิญธงแถวที่สี่ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน
ซ้ายอัน ห้าหก ยกหก ซ้ายอัน ห้าอัน
ผู้ชนธงแถวที่ห้าขวาซ้ายหัน หน้าเดิน
ซ้ายอัน ห้าหก ยกหก ซ้ายอัน ห้าอัน
หัน หน้าเดิน
ซ้ายอัน ห้าหก ยกหก ซ้ายอัน ห้าอัน
ท่านวิบูลย์ แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธีเป็นประธานนำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ในแถว ซ้ายหัน เชียงธง หน้าเทิด
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องประสบนิกรชาว มหาสารคามทุกท่านนะครับทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกันประกอบพระราชพิธี เดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อเช้านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับพระสงฆ์นิกรของจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้เดินทาง เดินวิ่งปั่นนะครับธงตราสัญลักษณ์ทั้ง เจ็ดสิบสอง คันธงมาส่งมอบให้กับพื้นที่มหาสารคาม โดยท่านวิบูลย์แววบัณฑิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีดังกล่าวนะครับ ต่อไปที่โรงเรียนเทศบาลบุรพา เพื่อไปประกอบพิธีตรงนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะแปรรูปขบวนนะครับ ในวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขยายออกมานะครับ
รัฐบาลนะครับก็โดยกระทรวงมหาดไทยได้มีการขับเคลื่อนนะครับอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีการเริ่มส่งงานเดินวิ่งปั่น คันธง นะครับเคลื่อนขบวนเพื่อที่จะไปส่งต่อให้กับพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับบริเวณ อำเภอท่าพระนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ผม ได้มาเยี่ยมชมนะครับอย่างน้อยพวกเราก็ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีพระคู่ขวัญของพระองค์ท่านนะครับร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ นะครับการทำงานคุณงามความดีนั้นพวกเราสามารถทำได้ทุกวันครับพี่น้องครับ สามารถทำได้ทุกที่ ในหลากหลายเรื่องราวที่พวกเราบางทีอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะไม่เคยได้ยินอาจจะไม่เคยได้ฟัง นะครับก็จะมีพรุ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีครูกอหรือครูผู้สอนประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ไปรับการฝึกช่วย พี่น้องประชาชนสิบสามคน ซึ่งเป็นเยาวชนนะครับที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในครั้งนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่โลกต้องจดจำนะครับ ตลอดทั้งสิบเจ็ดวันพระองค์ท่านก็ได้มีโรงครัวพระราชทาน ไปดูแลทั้งเจ้าหน้าที่และก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย